มันระเบิดนะโทรหาไฟฟ้าไฟฟ้ามาปุ๊บไฟฟ้ามาก็มาต่อเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านกัน เด็กนะคนบอกว่าไอ้พี่มันมีมันไม่กลิ่นเหรอพี่เราก็ดมกลิ่นไปเลยแล้วดมดมกลิ่นไปไปเปิดดูนะดูนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรนะดูนะ ดูนะ เออ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะมันจะมีอะไรออกก่อน ถอดบ้านนะมันมันมันถอดบ้านเนี่ยสิ่งนี้วิธีการดับเพลิงจังไง ป้าป้า น้ำมันจะป้อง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 อยู่เพราะว่ากลัวมันไหม้ตัวเองต้องให้มันเปียกๆไว้ แก๊สนี้มันพุ่งออกมานะครับ เปิดเท่ากันผมเปิดเท่ากันผมไม่ได้มันจะไหม้ไหมเนี่ย ทีนี้ สายไฟอยู่ไหน ไม่มีไม่มีคุณแม่ จะให้คุณแม่นะ สร้างความคุ้นเคยกับไฟ โอ้นี่ลมนะค่อยๆนะเห็นไหม ผมยังไม่ทำอะไรเลยมันโดนโดนอะไรมันโดนลมถ้าสมมติว่าเราเป่า ดับไหม ดับเอาลองไปลองไปลองไปเดี๋ยวจะเป่าให้ดู คือลมนี่ก็คืออากาศมันเกิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เอาแต่ลองเป่านะ ตบมือหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ตามเข้าตามเข้าตามค่อยๆตกไปมือหนึ่งสองสามสี่ทางขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า โอเค นี่ มันปิดไม่ค่อยสนิทนะครับตัวนี้วาวเห็นไหมวาวมันไม่ค่อยดีเห็นไหม ให้น้องหน่อยเดี๋ยวนี้รถจะมานะครับ
ถ้าเพลิงไหม้ให้โทรหนึ่ง
เข้าไปทำการจับเลยนะครับผม ขณะนี้เจ้าหน้าที่นะครับทำการดับเพลิงอยู่นะครับโดยการใช้หัวก๊อกสองหัวในการสกัดกั้นหัวหนึ่งนะครับทำการสกัดกั้นการลุกลามหัวหนึ่งนะครับทำการดับเพลิงจากแก๊สเพลิงไหม้นะครับ อ่ะปิดได้เลยนะครับ ที่งานป้องกันหน่อยครับผม จบแล้วครับก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบว่า ไฟไหม้ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย ขอบคุณครับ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 